สวัสดีครับ อยู่กับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้พี่นะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ มาไม่ถูกทักมาขอ location ได้ครับพี่ นี่สี่แยกใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ในเมืองนะนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ถึงห้าร้อย คันนะครับ ใครอยากได้คันไหนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผ่อนเริ่มต้น สามพัน ขึ้นไปนะครับ รถเก๋งเริ่มต้น สามพัน กว่าบาทครับ กระบะเริ่มต้น ห้าพัน กว่าครับ แล้วก็เจ็ดที่นั่งนะครับ เริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะครับ ทุกคันนะครับ รับโปรโมชั่นแบงค์สิบนี่นะครับ ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบแบบนี้นะครับนำมารับส่วนลดได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำ และที่สำคัญครับ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับนี่แบงค์สิบจบนะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะครับ ตอนนี้กี่คนดูแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็คือตรงนี้ แอท หนึ่งสองสาม จี นะครับ หรือว่าโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการนะพี่นะ โอเค มานะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะ ก็อยู่โซนฝั่งนี้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราชอบรุ่นไหนนะครับ มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะมี
เอาละ
โปรโมชั่นให้นะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ โปรของเราก็จะมีแบงค์สิบแบบนี้ ย้ำนะครับ ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบนะ ต้องแจ้งก่อนว่าผมไม่ได้รับซื้อ ไม่ได้แลกให้เงินนะครับ แต่แบงค์สิบของคุณนะ แลกรับส่วนลดในการซื้อรถได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งใบใช้ได้หนึ่งคันนะครับ อ่ะ อย่างเช่นคันนี้โปรโมชั่นแบงค์สิบไว้แบงค์สิบ
แบงค์สิบ
โปรโมชั่นแบงค์สิบใช้ยังไงนะครับ สมมุติคันนี้มันอยู่ที่ ห้าแสน ใช่ไหม มีแบงค์สิบมานะครับ รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสนบาท
แสน
อ่า ก็จะได้เหลือไปแค่ สี่แสน นะครับ
ครับโปรแบงค์สิบอยู่ถึงปีหน้าไหมครับ
โอ้ ไม่บอกไม่ได้ลูกพี่ <laughs> ไม่ทราบเลยนะครับ ถ้ามันหมด อ่า ถ้ามันจะมีจำนวนจำกัดนะ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ผมจะมีงบให้ในหนึ่งเดือนก็จะมีงบทิ้งให้ปึ้ง ถ้าคุณจองสิทธิ์รับไปแล้ว สิทธิ์เต็มก็เต็มนะพี่นะ ถ้าพี่จะออกปีหน้ารอติดตามโปรปีหน้าได้ ทำไมต้องรอปีหน้า
อืม
ซื้อปีหน้าปีนี้เท่ากันพี่ ซื้อตรงนี้ได้ขับเลย
ใช่ ซื้อตอนนี้ได้ครับซื้อปีหน้า
<laughs> ซื้อตรงนี้ได้ขับเลยซื้อปีหน้าได้ขับปีหน้า
อาจจะ ได้ครับปีหน้า
นานไปนะผมว่านะครับ
อายุจะไม่ถึงยี่สิบปีปีหน้ายี่สิบครับ
อ๋อ ได้ครับ เจอกันปีหน้าถ้างั้น ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะ ยี่สิบ ปีเต็มที่ไม่เกิน หกสิบสี่ ได้ หกสิบสี่ หกสิบห้า ยังรองรับได้อยู่นะครับ
ถ้าสมมุติสวัสดีหนึ่งร้อยคนดูครับผมถ้าสมมติสิบเก้าปีซื้อเงินสดได้ไหม
อ่า สิบเก้า ปีเหรอครับ ซื้อสด ได้ ได้
ได้ใช่ไหมครับ จัดไปครับ
สิบเก้า ปีก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ซื้อได้ก็ ซื้อสดได้ครับ โอนได้ปกตินะครับ อ่ะถ้าใครชอบก็อย่างนี้ครับ ถ้าไปออกใหม่นะ อ่าจะได้ตัวเริ่มต้น อ่าแจ้งอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้ามาหาผมนะครับ พี่รับส่วนลดหนึ่งแสนก็จะได้เป็นตัวท็อปแบบนี้ไปนะครับ Honda City ออกใหม่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ มาหาผมวันนี้เหลือ ห้าแสนกว่าบาทนะ แบบนี้นะครับ ออปชั่นเต็มแล้วครับ รับประกันโครงสร้างทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์ครับ รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเอ อ่ะนะครับ ถ้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือลูกค้าอยากดูเงื่อนไขเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ นี่ผมมีรูปให้นะครับ มีเงื่อนไขส่งให้ทางบ้านเขียวตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ แคปหน้าจอและค่อยทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ ถ้าพี่ไม่แคปหน้าจอทักเข้ามาเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ทราบว่ามาจากไลฟ์สดนี้ จะไม่ได้ให้โปรโมชั่นอัดแน่นในไลฟ์สดนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นลดเพิ่มเติมให้ แล้วก็จะมีโปรลับของไลฟ์สดนี้ให้เหมือนเดิม
รับราชการเงินเดือนหมื่นแปดแนะนำตัวไหนครับ
หมื่นแปดละครับงวดไม่เกิน เก้าพันพี่นะครับ
เก้าพัน
ได้หมดอ่ะอย่างนี้ก็ได้ เป็นตัว Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัว เอส พี Sport คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ อันนี้คือท็อปสุดนะ
แป๊บหนึ่งครับ
รอกันรอกัน อ่ะช่วงนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ คนกำลังเลิกงานนะอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ครับ ขาย ห้าแสนกว่าบาท ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบมานะครับ ก็จะเหลือ สี่แสนกว่าบาท แต่ถ้าออกใหม่คันนี้ เจ็ดแสนกว่านะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย เป็นตัว เอส พี Sport เบาะหนังไฟฟ้านะครับ ออปชั่นเต็มอยู่แล้วนะครับ มีสเกิร์ตชุดแต่งให้รอบคัน หรือถัดมาพี่ประหยัดน้ำมันไหมนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ คันนี้ได้รับถ้วยรางวัลที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุด อ่า ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดปี สองสามไหม นะครับ จะมีออปชั่นเต็มอยู่แล้วคือมาไอ้นิสสันเนี่ยนะครับ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เครื่องเล็กครับ ประหยัดน้ำมันมีเทอร์โบขับเคลื่อนแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เหลือมัน สามแสนกว่าบาทนะครับ ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าตลอดสัญญานะครับ ชอบแบบไหนพี่สั่งมาได้นะครับ รถของเรานะครับ ทุกคันรับประกันโครงสร้างไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีย้อมแมวขายนะครับ การันตีซื้อคืนรับประกันสูง รับประกันศูนย์สูงสุดถึง สาม ปี นะครับถ้าใครชอบนะอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอทักบ้านเขียวเข้ามาด้วยนะครับ ยังไม่ได้ดูคันไหนนะ ผมอาจจะพาดูไม่ครบทุกคันนะ ต้องแจ้งก่อน อาจจะพาดูไม่ครบทุกคัน รถเรามี สี่ถึงห้าร้อย คันนะครับ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวมีเจ้าที่ส่งรูปรายละเอียดให้ชมนะครับ ประมาณนั้น อ่ะถัดลงมาสักนิดนึงครับ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะฮะจัดทรงให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมก่อนโฉมปัจจุบันนะครับ ก็จะมีจัดทรงให้ลงแม็กนะครับ สเกิร์ตรอบคัน อ่าออกใหม่มันหกแสนวันนี้เหลือ สามแสนกว่าบาทนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งไม่มีเพิ่มนะ ได้ฟรีไปนะครับ ถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์ไปก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปให้นะครับ เหลือ สามแสนกว่าบาท ผ่อน หกพัน กว่าตลอดสัญญานะครับ นี่แบงค์สิบจบนะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ แบงค์สิบออกรถได้นะครับ แต่ไม่ได้รับซื้อแจ้งก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้กี่คนดูครับ อ่ะ มานะครับ ฝากกดไลค์กด อุ้ยนี่ไง ใครหารถเก๋งแสนกว่าบาท นี่ครับ นิสสัน เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ มาสด้า
มาสด้าสองครับนี่สีเขียวเหนียวซับนะเขาเรียกว่าสีแมงทับประมาณนี้ สีเขียวเขียวใบตองอ่ะนะครับ ก็จะเป็นราคาประมาณแสนกว่าบาทนะครับ รถลูกค้ามามา turn นะครับ ปีประมาณปีสิบสี่ สิบห้า ใช่ไหม ปีสิบสาม ปีสองพันสิบสามครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือเครื่องพันห้านั่นเองนะครับ แบงค์สิบรับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน ถ้าซื้อสดคันนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ซื้อสดคุ้มฮะ จัดเลยนะครับ
ซื้อสดคุ้มกว่า
ซื้อสดคุ้มกว่านะครับ ไม่เสียดอกเบี้ย
เพราะ
ราคาไม่สูงมากไง แสนกว่าบาทในตัดสดได้เลยนะครับ
ใช่
ถ้าเป็นผ่อนก็ผ่อนมัน สามพันนะตัวเนี้ย ถ้าผ่อนถ้า
สามพันได้เหรอพี่
ฮะ
สามพันได้เลยเหรอคันนี้
สามพัน ถ้าผ่อนเจ็ดปี อ่า ก็ต้องดูว่าลูกค้าผ่อนกี่ปีนะครับ
อ๋อ
ก็เรียงตามลำดับ ถ้าผ่อนน้อยปีก็ สี่พัน ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้น
แสนกว่าบาทแล้วมีแบงค์สิบจะต้องเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
อ่าอันนี้ลดโปรโมชั่นแล้วพี่ ลดแบงค์สิบแล้ว เหลือประมาณแสน แสนกลางๆ ไปปลายแสนหก แสนเจ็ดประมาณนี้นะครับ ถ้ามี ถ้าเป็นรถเก๋งถูกสุดเนาะ ก็จะราคาประมาณหลักหมื่นนะครับ มีแบงค์สิบหนึ่งใบ ลดเหลือราคาหลักหมื่น มีเพิ่งเข้ามาคันหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้ามาคันหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแสนต้นๆขึ้นไปนะครับ คือสองแสนกว่า เอาแบงค์สิบมา เหลือแสนกว่าบาท ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ารถเหลือแสน เหลือ เหลือหลักหมื่นเนี่ย ก็จะมีอยู่หนึ่งคัน
คุณจิราบอกว่าขอดูหน่อยค่ะลดราคาหลักหมื่น
ดู อ๋อ อยู่ในโกดังครับพี่ ทักเข้ามาเลยครับ นี่ แอท หนึ่งสองสาม จี รถเพิ่งเข้ามานะครับ ที่เห็นจอดโชว์ตรงนี้เยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นรถที่ล้างเสร็จแล้วพร้อมขายนะครับ แต่คันที่บอกเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมผมมีถ่ายรูปไปแล้วนะนะครับ ลูกค้าสอนมาเอ้ย ลูกค้าสามารถทักเข้ามาขอดูรูปรายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยว